สวัสดีค่ะ วันนี้เจต้าจะมาโชว์รูปสวยๆที่เจต้าได้ไปเที่ยวที่ประเทศ Laos นะคะ เอ่อที่ Vientiane เจต้าไปกับครอบครัวนะคะ ที่ประตูไซค่ะ Vientiane อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พระแก้วนะคะที่ Vientiane ที่นุชได้ไปถ่ายรูปมา ก็จะมีเอ่อของโบราณสวยๆมากมายค่ะ ที่วัด พระแก้วไม่ใช่วัดพิพิธภัณฑ์ก็เหมือนคล้ายๆวัด แต่ว่าเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ